รักอยู่ในมือมันจะเป็นก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์กูเอาแค่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป Scenes of Me EP ที่ 3 ครับผม ตึกที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือตึกรด.วิภาวดีที่ผมใช้เรียนรด.นั่นเอง ซึ่งผมก็เพิ่งสอบรด.เสร็จไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม แน่นอนว่ารด.เนี่ยเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ก็ต้องได้เรียนกันเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ผมก็เลยได้ไปเรียนกับคุณเอสโซนั่นเองครับผม ซึ่งก็เซลฟี่มาด้วยกันทั้งหมด 2 รูปนะครับผม ซึ่งทางโรงเรียนวิสารวิทยากรก็ได้จัดสอบเหมือนกันเพียงแต่ผมไม่มีภาพเลยนะครับ ก็เลยขอใช้เป็นภาพของงานวิทยาศาสตร์ที่ผมได้ไปเล่นเป็นนักแสดงด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ตามภาพนี้เลย แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ผมก็ปิดเทอมไปที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นรอเลยครับคลิปรีวิวคลิป retrospective หลายๆคลิปเลย รวมถึงคลิปหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งด้วยนะครับผมกำลังจะทำคลิปรีวิวเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเพิ่งเข้าใน Netflix ใช่ไหมผมก็เพิ่งได้ดูนี่แหละ ขอ spoil ไว้นิดนึงแล้วกัน ผมคุณเอสโซเนี่ยอาจจะมีการทำรายการใหม่ของช่องขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นแบบ short เหมือนกัน ก็รอไว้เลยแล้วกันนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับไปดูคลิปภาพยนตร์ในปี 2026 ที่ผมอยากดูนะครับผม เป็นการเจาะลึกข้อมูลของหนังทั้ง 4 เรื่องนี้ โดยอาจจะมีข้อมูลที่ตกบกพร่องไปก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับไปคอมเมนต์ด้วยว่าอยากดูเรื่องไหนมากที่สุด ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ